ทุกคน คือผมกำลังนอน นอนพักแล้วผมก็งีบหลับไปใช่ไหมดูใคร ผมสะดุ้งตื่นมาว่ามันมีอะไรมันมาอยู่นี่อะไร <laughs> อะไรมาเวียว โอ้ยได้ยินเสียงนึกว่านม เธอนี่ อะไร อะไร อะไรของเธอ คนดูดิ ดูดิ โอ้ทุกคน ดูดิ ดูมาเวลมันอ้อนน่ะทุกคนดูดิ แม่ตารักได้ยังไงเนี่ยมาเวลเนี่ย ยังไงลูกยังไง ยังไง โอ้มาเรียนหน้าตา ยังไงลูก โอ้รักก็รักรักรัก ทุกคน ดูดิ มาเวลมันเป็นอย่างนี้ทุกคน จะไม่หลงรักมันได้ไงทุกคนดูดิ โอ้ยมาเวล หนูน่ารักที่สุดเลย โอ้เราอุตส่าห์แบบเหนื่อยๆแล้วก็นอนเล่นใช่ไหมทุกคน นอนแบบเอกเนกเงี้ย ก็เผลอหลับไปไงผมเหลอหลับไปประมาณ เกือบ10 นาทีนี่แหละ สะดุ้งตื่นมาเอ้า มีอะไรมาอยู่ตรงคอ ที่ไหนได้โอ้ก็เลยคว้าโทรศัพท์มาถ่ายมันน่ารักอะทุกคน น่ารักเกินห้ามใจทุกคนดูดิ ดูหน้าตากันดิ อ้าวมากัด จะมากัดหนูป่ะ อะไรยังไงมาเวล มาเวล ทุกคนดู ความป่วนของมันดิ ดูการแสดงของมันดิ การแสดงผ่านไหมซี มาเวลการแสดงผ่านไหม ความน่ารักผ่านไหม มาเวลถาม โอ้ ดู ทุกคน ขอนอนกัดหูตาแล้วก็ <laughs> นอนกัดหูเสร็จแล้วก็ ยังไงเนี่ยมาเวล นี่ อะไรยังไงอุ้ยสายหมัดเป็นด้วยเหรอหนูมีหมัดเหรอนะ ฮะ ยังไงเนี่ยฮะ นั่นไหนคันตรงไหนเขาดูดิ คันด้วยเหรอคันเป็นแล้วเหรอว่าไม่มีอะไรเลย แหมแสดง นี่แน่แน่ <laughs> น่ารัก น่ารักจริงๆเลย เออนั่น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  นั่น แหม ใครทำเป็น แหมดูดิเลยทุกคน แหม แสดงรู้แสดง แหม หมัดมันมีที่ไหนอ่ะไหนไม่มีหรอกนี่ไม่ใช่หรอกเนี่ย แหม อายทุกคนอายไปกัดเบาะแล้ว โอ้ยดูดิดูดิ น่ารักจริงไหนขอดูดิขอดูดิหมูมีอะไร ทำมันเกาแหม ทำมันเกาทำมันเกา ทำมันแสดงทำมันแสดง เอ๊ะเอ๊ะไอ้ลูกหมาไอ้ลูกหมา ไอ้ลูกหมาไอ้ลูกหมาทำมันแสดง เออ เออ เออทุกคน ดู ดู ดูมาดูมันโนะดิมามองเมื่อกี้ โอ้ย โอ้ย อะไรอะ อะไรเนี่ยฮะ อะไรเนี่ย มาเวลเธอจะครอง คลิปไม่ได้นะเนี่ยฮะเขามีตั้ง7ตัวแบบ ดูดิมันไม่ยอมให้ผมออกไป จากเฟรมเลยดูดิ ฮะ เขาไม่ยอมออกจากเฟรมเลยดูดิ <laughs> เดี๋ยวดิ ไม่ยอมออกจากเฟรมเลย แหม โอ้ย มาเวลนี่มันสุดยอดจริงเลยความน่ารักของเขา จุ๊บไหนจุ๊บไหนจุ๊บไหน <laughs>